ไล่ข้างไล่ข้างแจ๊ส จี ดี นะครับ พักกลางสูตรออโต้ซิ่งเดินสแตนเลสนะฮะสูตรของทางร้าน จี ดี ที่ว่าเออก็รู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไล่ข้างไล่ข้างดันโลครับ ขับหนุกขับหนุกอยู่สนใจนะฮะแจ๊ส จี ดี มาไล่ข้างนี้นะฮะแบบพักกลางสูตรออโต้ซิ่งลดอาการรอรอบแล้วก็เดินสแตนเลสสูตรทางร้านนะฮะมาท่อซิ่งได้เลยผมว่าแม่งจัดจ้านอยู่ อ่าให้เจ้าของรถขับนะครับก็คือเริ่มที่มาทำแจ๊ส จี ดี คันนี้อาจจะรอรอบมานะฮะ กดแล้ววิ่งไม่ไปนะครับแล้วมาไล่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งใหม่ ลองดูคนขับขับนะฮะ
ดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ดีกว่าเดิมนะฮะ กับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งที่ใส่ไปนะครับคันนี้เป็นเป็นไงครับผมว่า กดแล้วเจอขึ้นเร็วกว่าเดิมไหมครับอันนี้
เจอครับพี่
โอเคก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาไล่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งทางร้านเรานะฮะกับเดินสแตนเลสขอบคุณนะครับ
ครับผม